Day by day we push away. Never stop, we find our way. Move so fast, we make it last. Chasing time, it's running past. We race the sun, no time to stray. Burning bright, we light the day. Through the fire, come what may. Keep the rhythm all the way.
สวัสดีครับ พบกับผมนาต้นตีเอากล้ามเช่นเคยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เขื่อนลำปาวนะครับ กับไตอาร์มนะครับ ไตอาร์มทีมงานควายตกปลานะครับ ก็ได้รับเกียรติจากไตอาร์มนะครับ วันนี้ไตอาร์มนี่ได้รับเหรียญกล้าหาญจากชะโดนะครับชะโดกัดมือครับ <laughs> ได้รับเหรียญกล้าหาญ
ชมหรือสั่ง
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวรอรับชมผลงานนะครับ ว่าวันนี้จะมีตัวมีแต้มกันหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เนี่ยล่ะ
ได้
ได้
ตรงที่ผมตีก็คือพุ่มข้างหน้านี่ แต่ว่าตีฝั่ง รูประจำผม ตีไป
โอ้ยเตรียมแล้ว
ไม้ปกติมันจะเป็นรูไป ตีมานี่ห่าง
โอ้โห
รูประจำผมคือตรงนี้แหละ แต่ว่ามันมีตีไปวน
พายุมันจิบ
ปล่อยหลังรูเราซะแล้ว ใช่ครับ ไม่รีบไม่รีบ
โอ้โห
สามกว่า หนักนะครับ เดี๋ยวผมเอา
ว้าว แท็กหน่อยครับไต แท็กหน่อยครับไตเอ้ย เปิดกล้องไหมเนี่ย
โอ้อ้วนตับ
เปิดกล้องไหม
มีไฟครับ
โอ้ยได้สอดโอ้ยเป็นจิบตรงนั้นที่แรกอะ
นี่มันคือรูเนี่ยแหละแต่ว่ารูผมตีฝั่งนู้นไง
หืม
นี้มันมีตัวจริงๆ แต่ว่า
นะครับ
มันจะตรงกล่องพอดีนะ
เดี๋ยวผม
หรือไม่ก็เลื่อนกล่องมาหาผมนิดนะเดี๋ยวผมเอาปลาไปไว้ตรงช่องเก็บปลา
บันทึกคลิปก่อน
อากาศมันไปเป็นกระเวนวันนั้นผมมาเลยเนี่ย ครึ่งปีนี่ต้องเห็นนะ ตอนนี้จะมุดเข้าไปได้
มันเหมือนฟองคอกเลยว่ะอาม
ผมว่ามันฟองขี้เหงื่อสิ ลมพัดมาเหงื่อมันเป็นคราบนะน้ำมัน น้ำลึกนี่ตรงนี้ ไม่รู้ว่ามันเป็นคลองน้อยหรือเปล่า แต่ผมส่อดูแล้วมันลึก บึ้ม
บึ้มนี่
น้ำมันไม่ได้เป็นคราบแบบพุดเดียวเลย
บึ้มก็วัดไม่เป็นอีกนี่แถวนี้นี่
ฮะ
บึ้มก็วัดไม่เป็นดอกนี่
ไม่รู้แหละตอนนี้สายมันตึงกันก็พอแล้วนะ
วัดพอดี เออ
แรงกระชากมันก็ติดเข้าอยู่แล้ว
มันปติดนิสัยได้อามเลย
วัดขึ้นบ่
เออตึมไปจากวัดเลย แต่มันจิบ เห็นมันจิบนะมันมีตัวที่ได้นะมันจิบนั่นนะอามผมเห็นมันจิบ
ระวังระวังข้างหลัง
อุ้ยสวยดิยืนใส่ก่อนนะ โอ้โห
วัดตรงนี้ขาดสูง สายพวกนี้ แค้นใจแล้วเนาะ ว่าเปลี่ยนสาย
โอ้
สายเดียวรู้เรื่องเลย
เปิดกล้องไหมดิ โอ้
แป๊ด ได้ยินแต่เสียงแป๊ด
โอ้ เปิดกล้องเฉยว่ะ
ได้ยินแต่เสียงแป๊ดเมื่อกี้
ชะโดลำปาวทำผมแล้วครับท่านผู้ชม เกือบตกเรือ โอ้โห โหดจัด ตัวนี้ครับ สุดยอดไปเลย เดี๋ยวว่าคงเอาอีกนะครับ หวังว่าคงจะเอาอีก เดี๋ยวรอชมครับผม ครับ อาหารเที่ยงนะครับ ยำตีนไก่นะครับ ใช่ไหมครับไต
ยำจี๊นครับ จี๊นครับ
จี๊นเหรอ
จี๊นก็คือชิ้นนี่แหละ
โอ้โห ชิ้นไก่นะครับ
หรือบ้านเราก็ซั่วไก่
วันนี้เป็นทั้งไตนะครับ เป็นทั้งพ่อครัวนะครับ ไตอาร์มนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีครับผม อาหารเที่ยงวันนี้ครับ ยำจี๊นไก่ ภาษาเหนือนะครับ บ้านเฮาก็ซัวไก่นะครับ นะครับ เดี๋ยวดูเคียง ยังอยู่ไหม
อยู่ อยู่ ออกมาแล้ว
ออกมา อามอัดมาแล้วครับ มาแล้ว
ไปได้ก็แม่นน่ะ
เออ มาแล้วครับ มาแล้ว เอ้า บ่น้อยหลา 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 ก่อนเมือกระหันเป็นจังใด
โอ้ ได้อยู่ ได้พายสับปะรดก็ได้
ห้อย ปลาค่อบ่หรือปลาหยังนี่ มันคือเป็นสีตัวนี้อ่ะดิ โอ้โห
ถือว่าไม่แห้ว
ถือว่าไม่แห้วนะครับ อามอัดมาแล้วครับนี่
นี่ก็ประมาณโลปลายนี่แหละ
โอเคครับผม เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งครับ